ท่านนักการเมืองผู้เป็นแถวหน้าของขบวนการประชาธิปไตย ซึ่ง มีทั้งนักการเมือง ฝ่ายค้าน นักการเมือง ฝ่ายรัฐบาล ผมขอชื่นชมท่านนิกรจำนงเป็นพิเศษครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ ท่านเป็นนักการเมือง ฝ่ายรัฐบาลนะครับ แต่ท่านอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยครับ ท่านเป็นแกนนำเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ที่เข้าร่วม ภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ซึ่งประกอบไปด้วยนักการเมืองนักวิชาการ เอ็น จี โอ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และท่านประธานภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยเพิ่งจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับขอ เสียงปรบมือต้อนรับดอกเตอร์โคทมอาริยาครับ ท่านต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมายาวนานครับท่านอาจารย์โคทม ตั้งแต่สมัย สิบสี่ ตุลา หก ตุลาพฤษภา สามห้า แล้วบัดนี้ท่านก็ล่วงเลยอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะฮะ แต่ยังยืนหยัดในจุดยืนเพื่อประชาธิปไตยอย่างเหนียวแน่น การจัดงานวันนี้เป็นการจัดงานที่ค่อนข้างฉุกละหุกแต่มีความสำคัญ เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันสร้างไทยและภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากท่านผอ.ทีเจ เทพฤทธิ์ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ ท่านอาจารย์สุนัยเศรษฐบุญสร้าง นะ ซึ่งเดี๋ยวท่านสื่อมวลชนเนี่ยสามารถไปรับหนังสือได้นะท่านเขียนหนังสือเล่มใหญ่เลยเพื่อหาทางออกให้ประเทศท่านอาจารย์สุนัยเนี่ยต้องขอบอกนิดนึงว่าท่านเป็น สมาชิกของ สันติอโศก ซึ่งเป็นแนวคิดทางศาสนาเพื่อการปฏิรูปแต่จุดยืนประชาธิปไตยท่านชัดเจนครับ แล้วท่านทำงานอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด ก็ทำงานให้ คุณหญิงสุดารัตน์ด้วยแล้วก็ ท่านก็เป็นสมาชิกคนสำคัญของภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยด้วย นะฮะ มีคนมากมายที่อยู่ข้างหลังครับ เพื่อจะทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ห้องประชุมแห่งนี้ถ้าเป็นประเทศอื่น จะต้องใหญ่โตหรูหรา เพราะว่า ห้องประชุมแห่งนี้เป็นห้องประชุมเพื่อสร้างเพื่อให้เกียรติกับผู้ที่เสียสละชีวิตไปเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ววีรชน สิบสี่ ตุลาครับ พี่น้องครับ ประชาชนท่านสื่อมวลชน ผู้รักประชาธิปไตย สถานการณ์ทางการเมืองขนาดนี้สังคมไทยมีความเสี่ยงที่จะถลำลึกสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงได้ ผมเสียใจและเศร้าใจที่สมาชิกรัฐสภาจำนวนหนึ่ง และวุฒิสมาชิกซึ่งเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ เราคาดหวังเพียงแค่แปดสิบสี่เสียงเท่านั้นเองแต่ท่านก็ทำไม่ได้ วันนั้นถ้าหลายคนฟังคำปราศัย การพูดในรัฐสภาของท่านนิกรจำนง ท่านจะเข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์พฤษภาสามห้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเพียงแค่สมาชิกรัฐสภามีสำนึก และตอบสนองต่อเจตนารมณ์ของประชาชนว่าต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเป็นทางออกของประเทศ ความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้นการนองเลือดจะไม่เกิดขึ้น เราผู้รักชาติรักประชาธิปไตยรักสันติก็ไม่ต้องมาออกแรงอะไรเยอะแยะ กลไกรัฐสภาจะแก้ปัญหาได้และเข้าสู่การแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยมีความเป็นธรรม แน่นอนที่สุดขบวนการประชาธิปไตย โดยเฉพาะองค์กรซึ่งผมทำหน้าที่ประสานงานอยู่นั้น เรายึดหลักขันติธรรม เมตตาธรรม มิตรภาพภราดรภาพและแน่นอนจุดยืนประชาธิปไตยที่มั่นคง เราไม่ต้องการเห็นเด็กๆถูกคุกคาม เราไม่ต้องการเห็นเด็กๆซึ่งมีความหวังดีต่อประชาต่อประเทศและเป็นอนาคตของประเทศถูกยัดข้อกล่าวหาต่างๆทั้งที่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นประโยชน์กับประเทศ เขาทำเพื่ออนาคตของตัวเองและเขาทำเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพวกเราทั้งหมด ทำไมเขาจะต้องติดคุก ทำไมเขาต้องโดนคดี ถ้าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นเพียงแค่การเรียกร้องประชาธิปไตยและแก้ไขให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย ส่วนประเด็นอื่นๆก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจอีกใช้เมตตาธรรมอีกว่าเด็กเขาเป็นเด็กเขาเป็นวัยรุ่น ผมเคยเป็นเด็กมาก่อน ผมเคยเป็นอดีตผู้นำนักศึกษา เราต่อสู้กันมากี่ปีแล้ว วันนั้นผมอายุยี่สิบวันนี้ผมห้าสิบแล้วครับท่านทั้งหลาย สามสิบกว่าปี ทำไมบ้านเมืองมันไม่เปลี่ยนแปลง การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และสันติธรรม ไม่ใช่การต่อสู้วันเดียวจบ ไม่ใช่การต่อสู้เดือนเดียวจบ ไม่ใช่การต่อสู้ปีเดียวจบ มันอาจจะต้องสืบทอดให้ลูกหลาน มันอาจจะต้องสืบทอดไปอีกยาวนานแต่เราจะยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และความอดทน ที่จะต้องเปลี่ยนประเทศนี้ให้เป็นประชาธิปไตยให้ได้ ฉะนั้นวันนี้ภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยและสถาบันสร้างไทย จึงถือโอกาสในการจัด โครงการสัมมนาเสวนาในเรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญทางออกของประเทศไทย ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากนักการเมืองทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนักการเมืองซึ่งถูกตัดสิทธิ์นะฮะ ซึ่งก็น่าเห็นใจอย่างยิ่งถูกทำอะไรที่ไม่ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งนะมีท่านอาจารย์โคทมอริยาซึ่งเป็นนักวิชาการที่มีจุดยืนเข้มแข็งและอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยมาตลอด มีคุณยิ่งชีพซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ไอลอไอลอเนี่ยต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของภาคประชาชนในการที่ไปรณรงค์ ล่ารายชื่อด้วยความยากลำบากจนกระทั่งประชาชนสามารถเสนอรัฐธรรมนูญของตัวเองได้ ไอลอเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ใครเป็นผู้มีบทบาทสำคัญและท่านป่วยด้วยนะครับ วันนั้นท่านเดินจากที่ไหนนะ เดินไปที่รัฐสภา ท่านเป็นบุตรชายของอาจารย์ป่วยพึ่งอึ้งภากรนะครับ ท่านป่วย และท่านอายุมากแล้ว ประเทศไทยต้องการคนแบบนี้ครับไม่งั้นเราเปลี่ยนประเทศไม่ได้ผมจะไม่ขออนุญาตพูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่ามีวิทยากรที่มีความรู้ประสบการณ์มากมายมากกว่าผมมากจะมาให้ความรู้ให้แง่คิดว่าวันที่สิบสี่ตุลาเราจะเคลื่อนไหวกันต่อไปอย่างไร และวันอื่นๆนะครับไม่ใช่แค่สิบสี่ตุลานะครับ วันอื่นๆจนกว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับขอบคุณครับ